หมาไม่มา
นี่คือผู้ช่วยของผมนะครับ กัดเหมือนเดิม แล้วก็ไอ้นี้ก็คือไอ้น้ำ
หมาขี้เกียจ
หมาขี้เกียจครับ หมาขี้เกียจหน้าตากวนประสาท
มันกำลังเดินหนีไปแล้ว
เดินนะครับอืมดากใหญ่ เอา
แล้วก็มันตกใจ
นี่คือไอ้น้ำผึ้งเรานะครับ หน้าตา น่ารักดิ กัดเราคิดว่าเราจะทำอะไรต่อกันดีวันนี้
กวนตีนหมา
อืมกวนตีนหมาอืมได้ <laughs> ตลกเดียวเวลามันไม่มีหูอะ
ไอ้อ้วน
ยำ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 
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
เราไม่เคยทารุณหมาเลยว่ะ
นี่คือการทารุณหมาครับเตะหมา อ้าวจามอีกกู
เรามีโปรโมชั่นใหม่รองเท้าฟรียี่สิบสี่ชั่วโมง
เอาไอ้วัดโทรมาเฮ้ยไลน์มา
มันจะไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปกูกูเหรอฮะไอหมาบ้า ก็ได้ไปแค่นั้นแหละ